จุดไว้ข้างขวดน้ำพิคฟอร์ด หมดปัญญาเซฟลูกยิงซาลาห์หลังไม่ตรงคู่มือ ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะทอฟฟี่สีน้ำเงิน เอเวอร์ตัน สองต่อศูนย์ ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยในช่วงครึ่งหลัง นาทีที่ เจ็ดสิบห้า เจ้าบ้านมาได้จุดโทษจากจังหวะที่ไมเคิลคีนทำแฮนด์บอล ผู้ตัดสินวิ่งไปเช็ค วี อาร์ ก่อนมอบจุดโทษให้กับหงส์แดง ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นโอกาสดี หลังจากที่ทางเจ้าบ้าน พยายามจะเจาะแนวรับของเจ้าถิ่นที่เหลือ สิบ ตัวเป็นเวลานาน อย่างไรก็ตามจอร์แดน พิคฟอร์ด ผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตัน ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการหาข้อมูล และมักนำสถิติแนวโน้มการยิงจุดโทษของผู้เล่นคู่แข่ง มาติดบนขวดน้ำวางไว้ข้างสนาม ได้หยิบคู่มือมาดูว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์มักจะยิงจุดโทษไปทางฝั่งไหน แต่สุดท้ายนายด่านวัย ยี่สิบเก้า ปี ก็ไม่สามารถหยุดลูกยิงของกองหน้าทีมชาติอียิปต์เอาไว้ได้ เนื่องจากเจ้าตัวเลือกที่จะกดเต็มข้อไปทางมุมขวาตัวเอง ขณะที่พิคฟอร์ดพุ่งไปทางซ้ายเรียกว่าหลงทางอย่างจัง งานนี้ทำให้สื่ออังกฤษรวมทั้งแฟนบอลต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กับการกระทำดังกล่าว ว่าเป็นสูตรโกงที่ใช้ไม่ได้ผล ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ